วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้วสำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
พี่ตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เพราะวัตถุมงคลวันนี้นี่ วัตถุมงคลนี่โคตรของความไฮไลท์เลย
วิชาเอกของอาจารย์แขกลือสอ
วิชาเอกจะรู้เลยว่าใครอยู่ใกล้เราจะรู้เลยวิชานี้คือเป็นเราคนเดียวที่ได้ถ่ายทอดมา
อาจารย์วิชานี้แม้แต่อาจารย์ทองวัดสำเภาเชิญที่อาจารย์เคยได้ฟังคือวิชานี้ใช่ไหม
วิชานี้
โอเคอาจาร
แม้กระทั่งอาจารย์ทองแต่พอเฉยก็ยังไม่กล้าทำ
ย์พูดเลย
อาจารย์ทองทำมาแล้วก็มีปัญหา
อาจารย์พูดเลยอาจารย์
แต่อันนี้นี่ด้วยความที่เราอยู่กับวิชานี้เรารู้ว่า มันเป็นสุดยอดของวิชาเรียกลาภจริงๆก็คือวิชาแมลงปอเรียกลาภของอาจารย์ทอง
เรียกลาภใช่ไหมอาจารย์ แมลงปอเรียกลาภครับ
เราจะเห็นว่าแมลงปอของอาจารย์ทองวัดสะพอเชยปัจจุบันตัวละ 50,000 ยังหาซื้อไม่ได้
ถูกปัญหาตลาด
และที่สำคัญคือแท้หรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้
เพราะว่าครั้งหนึ่งท่านเคยเรียกกลับเก็บหมด
ทำไมอาจารย์
เพราะว่าท่านเสกมาแล้วมันไม่สมบูรณ์
อย่างอาจารย์ทองยังไม่สมบูรณ์อีกอาจารย์โอ้โห
ยังไม่สมบูรณ์เพราะวิชาที่ท่านได้มาแบบไม่ครบแล้วท่านก็ทำก่อน
อืมครับ
ตอนนี้นี่เราเอาวิชาแมลงปอ มาสร้างเป็นวัตถุมงคลชนิดนี้ครั้งแรก
ครับ ครั้งแรก
และวิชานี้นี่อาจารย์แขกหรือสอดได้รับถ่ายทอดจากอาจารย์ทองคนเดียว
เอ้าเพิ่งนะอาจารย์ผมถามหน่อย อาจารย์ทองยังสร้างไม่สมบูรณ์เลยยังปลุกเสกไม่สมบูรณ์อาจารย์แขกสมบูรณ์ได้ไง
เป็นคาถาที่ดีมาก วิชาเนี่ยอาจารย์ทอง ได้ในกรรมฐานจากพระประธานหลวงพ่อโตหักในวัด
ฮะ
โดยนั่งกรรมฐานเรียน
ฮะเหรอ
จริงๆแล้วก็
อ๋อ
อาจารย์ครูบาอาจารย์ที่มาสอนก็คือหลวงพ่อทวดหนอน
อ๋อทุนหนอนอ๋อโอเคทุนหนอน
วัดเขามะลวด แต่ตัวท่านอาจารย์ทองเนี่ยท่านเรียนและยังไม่เสร็จสมบูรณ์
สร้างก่อน
ท่านสร้างขึ้นมาก่อน
อืม
ท่านยังรู้วิชาอะไรทั้งไม่หมด
อืม
จนถ้าใครตามประวัติเราจะรู้ว่าอาจารย์ทองเรียกเราหมอแขก
ถูก
เพราะเราเป็นคนเดียวที่รักษาอาจารย์ทองด้วยการรักษาแมลงปออาจารย์ทองแล้วหาย
ครับ
แล้วก็เลยกลายเป็นว่าการที่เราจะรักษาท่านหาย เราเลยต้องเรียนวิชาทำแมลงปอเพื่อให้รู้ที่มาที่ไปของวิชา แล้วก็เรียนไม่จบท่านก็ให้ใช้กลับไปนั่งกรรมฐาน
อ๋อ
ไปเรียนโดยตรงกับหลวงพ่อทวดหนอน
คือพูดมาว่าอาจารย์นั่งกรรมฐานเรียนต่อเอง
ใช่
อ๋อเข้าใจละ
จนเราเข้าใจวิชาแมลงปอและสร้างขึ้นมารอบนี้ อยากจะบอกว่าแมลงปอรอบนี้นี่รุนแรงมาก
อืม อาจารย์พูดขนาดนี้แล้วผมขอราคากับจำนวนก่อน
รุนแรงมาก
ไม่งั้นผมปวดหัวครับผมก็ต้องปรับปวดหัวแน่นอน
ราคานี่
ให้ใครตั้งอาจารย์ตั้งเองไหม
ตั้งเองดีกว่านะเพราะเดี๋ยวต้องตั้งถึงว่าแพงแน่เลยเพราะมึงรู้ว่าแมลงปอแพง
อ่าโอเค ถูกต้อง
เอาแบบคนเช่าได้ตัวละพัน
โอ้โหอาจารย์
ให้คนเช่าได้
อาจารย์ทำไมใจดีจังช่วงนี้ทำไมใจดีจัง
ตัวละพันเพราะว่า แมลงปอที่ตอกเลขตอกโค้ดนะ
ต่อเลขต่อคนด้วย
ไม่มีเพิ่มอยู่แล้ว 100% เพราะเรารันเลขรันโค้ดวันหน้าจะเป็นวัตถุมงคลที่ super highlight ของอาจารย์แขก
ทำไม
เพราะอันนี้เท่ากับเป็นแมลงปอรุ่นแรกที่เราสร้างนะ
โอ้โห
สร้างด้วยเนื้อโลหะรุ่นแรกและจบตรงที่มีเลขแน่นอนมีจำนวนแน่นอนมีโค้ดแน่นอน
อาจารย์ให้กี่ตัวอาจารย์พูดเยอะอย่างนี้อาจารย์ต้องให้พอสมควรนะไม่งั้นไม่พอ
สมควรพอสมควรไม่ได้ได้เต็มที่แค่300ตัว
อีกแหละ300 ไม่โอ้โหอาจารย์งั้นอาจารย์อย่าพูดเยอะถ้าพูดเยอะเดี๋ยวไม่ไหว
300 ตัว <laughs> ได้เต็มที่แค่300ตัว ตัวละ 1,000 ได้300ตัว
อ่ะสรุปแมงปอ
ถ้าถามว่าดียังไงอันนี้เป็นวัตถุมงคลแมลงปอ ที่ชัดเจนคือมีจำนวนชัดเจน
ครับ
มีเลขชัดเจน
รันโค้ดรันเบอร์
รันเลขชัดเจนแล้วก็มีโค้ดชัดเจน
มีคาถาไหม
มีคาถาวิธีการบูชาแบบ โดยละเอียด
โอ้โหอาจารย์มีรายละเอียดอีก
โดยละเอียดเพราะว่าเดิมคาถาเนี่ยเป็นคาถาหัวใจแมลงปอเรียกทรัพย์ จริงๆแล้วเนี่ยเราถ้าคนที่จะบูชาเนี่ย เหมือนไหมเหมือนไหม
เหมือนมาก
เหมือนไหม
ขนาดปีกยังมีลายอาจารย์
เหมือนมีลายหางยังเป็นป้องๆเลย
เออ
ถอดตัวจริงมาเลยเหมือนไหม
เหมือน
นี่ จริงๆเนี่ยถ้าใครเป็นร้านเอาไปใส่เอาไปหาพระอบ
ครับ
ลองสำลีแล้วแมลงปอที่วางบนสำลี ตั้งน้ำหนึ่งแก้วมันจะมีวิธีการบูชาอยู่ใน
อืม ใบฝอย
ใบฝอยเลย
ครับ
แล้วก็เอาน้ำหอมฉีด
น้ำหอมอะไรก็ได้กินอะไรก็ได้
เอาน้ำหอมแล้วก็ได้ฉีดพอเราน้ำหอมฉีดเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะเรียกคนมาตลอดเวลา
เรียกคนเข้าร้านอาจารย์
เรียกคนเข้าร้านตลอดเวลา
อืม
เป็นอะไรที่ ทำได้ยากมาก
ครับ
ทำได้ยากมากและอยากจะบอกว่า ถ้าเราบูชาแมลงปอติดตัว
ครับ
ไว้ร้านก็ไว้ร้านนะ
ครับ
ใครมีร้านก็คือให้เช่าไว้ร้านด้วยใครมีบ้านก็คือให้เช่าไว้บ้านแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือติดตัวด้วยมีรถก็ให้ติดรถด้วย
ครับ โอ้โหติดเยอะจัง ทำไม
เพราะว่าอะไรรู้ไหมถ้าเรามีอยู่เนี่ยถ้าเรามีไว้ในบ้าน แมลงปอตัวจริงบินเข้ามาในบ้าน
เข่งแน่นอน
ได้โชคแน่นอน
เฮงแน่นอน
ถ้าเราไว้อยู่หน้ารถแมลงปอตัวจริงบินเข้ามาในรถ เฮงแน่นอน ถ้าเราพกติดตัวแมลงปอตัวจริงบินมาเกาะเราวันนั้นได้ซุปเปอร์เฮงเลย
มาเกาะ เพราะ
เพราะมันมีวิญญาณมันจะไปเรียกคู่มา
อ๋อนั่นคือเรียกคู่เหรออาจารย์
จริงๆมันจะเรียกคู่มาบางคนเอาไปใช้ก่อนหน้านี้เอาไปใช้บ้านปิดหมดแต่แมลงปอบินเข้าบ้านได้
อืม ครับ อืมแปลกนะ
ก็ลองดู
ลองดู
ลองดู บอกแล้วเราเป็นคนไม่ค่อยได้ท้าอะไรลองดู แมลงปอนี่เป็นวัตถุมงคลที่หนึ่งสร้างยาก
ครับ
ต้องใช้พลังจิตสูงมาก
อืม
สองการที่จะทำขึ้นมาต้องเข้าใจชิน
ชิน
คือจิตวิญญาณประเภทหนึ่งแบบยิ่งยวด เพราะถ้าเราบังคับชินไม่ได้มันจะวกกลับเข้าไปหาคนสร้าง
เหมือน
แม้กระทั่งอาจารย์ทองก็ยังโดนมาแล้ว
อย่างนั้นใช่ไหมคืออย่างอาจารย์ทองคือโดนชินเข้าตัวใช่ไหมอาจารย์
ก็ยังโดนชินเข้าตัวมาแล้ว
แล้วที่น้องอาจารย์แขกต้องไปแก้ให้ครับอืม
ใช่ ถึงบอกว่าแม้กระทั่งเราทำแมลงปอนะ เราบอกท่านมหาว่าท่านมหาทำแมลงปอเสกได้ไหมมหา bye bye เลยไม่เอา
มหานี่คือมหาภูสิทธิ์อะครับ
มหาผู้สิทธิ์
อืม
ไม่เอาพี่แขกผมไม่มั่นใจ มหาผู้สิทธิ์จะไม่กล้าเลยเพราะแกรู้ว่าอาจารย์ทองเป็นยังไง
โอ้โห
พอ
อืม
เราบอกอ้าวผมจะทำแล้วนะ บอกโหถ้าพี่แขกทำหน่อยผมเชื่อได้แน่นอนเพราะยังไง ผมเชื่อว่าพี่แขกเอาอยู่
แต่อาจารย์เรียนมาแต่อาจารย์ก็ไม่เคยสร้าง
ไม่เคยทำ
ไม่เคยทำ
ครั้งเดียวตอนอยู่วัดสำเภาเชยก็คือทำเป็นไม้เพื่อจะเรียกแมลงปอตัวจริงทั้งหมดที่อาจารย์ทองเคยทำเป็นชินลงไปอยู่ในไม้
ที่อาจารย์บอกมันบินได้ใช่ไหม
มันบินได้ มีรูปเดี๋ยวให้เขาขึ้นรูปให้ดูตอนนั่งเสกแล้วจะแปลกไปเรื่องแปลกๆดีเหมือนกัน
อืม อื
เป็นรูปแปลกๆเดี๋ยวมีรูปเก่าตอนเสกเดี๋ยวให้น้องนัทเอาไปขึ้นให้ดู
ม อืม อาจารย์ผมถามหน่อยแล้วเนี่ยอย่างแมงปอนเนี่ยมันเป็นเนื้ออะไรครับอาจารย์
อันนี้เป็นเนื้อแร่โคตรเศรษฐีผสมเจ้าน้ำเงิน
โอ้โห
1,000
โคตร
<laughs> แร่โคตรเศรษฐีผสมเจ้าน้ำเงินแล้วผสมเงิน
โอ้โห
1,000นี่จริงๆไม่น่าบอกนะถ้าบอกนี่ว่าโทรกระจายแล้วเนี่ย
300ผมว่าไม่พออาจารย์
ไม่รู้เอาเท่านี้ ตัวละพัน ราคาตัวละพันด้วยว่าตายแน่เอาเนี่ย
อาจารย์ผมถามหน่อยอ่ะ
รับกันโทรศัพท์กันตายแน่
อย่างนี้ต้องเลี่ยมไงต้องหัวขึ้นหัวลงหางขึ้นหางลง
ได้หมดจะเรียกอย่างนี้ก็ได้ จะเรียกเพราะอย่างนี้ก็ได้
ขวางก็ได้
จะเรียกไงก็ได้ได้หมด
อ๋อไม่เกี่ยวไม่
ได้หมดแต่แมลงปอเนี่ยถ้ามันเกาะอยู่ท่าเนี่ยโปรดิวเซอร์
ได้เป็นสาระ
แมลงปอถ้าเกาะอยู่อย่างนี้นะเกาะหันหัวขึ้นเนี่ย
ครับ
มันจะเรียกคู่
อ๋อ
แต่ถ้าเกาะข้างอย่างนี้ มันจะเรียกลาภ
อืม
ถ้ามันเกาะหันหัวลงอย่างนี้มันเตือนภัย
แล้วแต่เอาไปใช้ยังไง
แล้วแต่ถ้าโดยปกติเราแนะนำว่าให้แขวนแบบนี้ เพราะมันจะเรียกลาภ
เอาลาบดีกว่า
เอาลาภไว้ก่อน เรียกลาภมันจะเรียกลาภ
เดี๋ยวลาบมาเดี๋ยวคู่มาเอง
แล้วก็เป็นอะไรที่แปลกถ้ามีบูชาแมลงปอที่อยู่ในบ้าน แมลงปอตัวจริงมันจะตายถ้ามีแมลงปอตัวจริงบินเข้าในบ้านมันจะตาย
ฮะ ฮะ
เพราะไอตัวนี้มันจะ
ดูดวิญญาณนี่เหรอ
ดูดวิญญาณ
จริงเหรออาจารย์
จริงมันไม่บาปนะคือเป็นธรรมชาติของแมลงปอ
อืม
มันเป็นธรรมชาติของแมลงปอที่เป็นแบบนี้
แต่อาจารย์บอกว่าทุกคนควรจะมีติดบ้านติดรถติดตัว
คือจริงๆอ่ะถ้ามีร้านควรติดร้านมีบ้านควรไว้บ้านมีรถควรไว้รถแล้วก็ควรติดตัวตัวหนึ่ง
อืม
เป็นอะไรที่ ตัวละพันป่าที่มึงสายกระจายแล้วพวกเนี่ย
จนผมก็ยังเครียดอยู่อาจารย์ให้300ตัวเนี่ย
ป่าที่สายกระจายแล้วเนี่ยก็มีเท่านี้แหละเดี๋ยวเพราะว่า หลังจากนี้เราจะเอาไปไว้ที่ร้านบนที่งามวงวานแต่ราคาจะแพงขึ้นนะ
อืม
เพราะด้วยความที่มันเป็นเนื้อแร่โคตรเศรษฐีผสมเจ้าน้ำเงิน
อืม
แล้วก็โดยมวลสารส่วนใหญ่เป็นเงิน
อาจารย์แล้วอย่างแรกโคสถีนี่ที่อาจารย์บอกอาจารย์ได้มาจาก บัญชีบุญเรือน
แม่ชีบุญเรือน
แร่โคสถีเนี่ย มันหายากยังไงอาจารย์
หายากมาก ยากมากบางคนได้มาก้อนแค่นี้โม้ไป101 7ย่านน้ำเลย
เหรอ
แต่เราได้มาก้อนเท่านี้
โอ้โห
แล้วก็แบ่งใส่ลงไปในวัตถุมงคล
แล้วเราดูออกเลยอาจารย์ว่าไอ้นี่
ดูรู้เพราะอันนี้เป็นสมบัติตกทอดกันมาของอาจารย์อีกที
โอ้โห
แม่ชีบุญเติมเนี่ยแม่ชีบุญเรือเนี่ย
ครับ
ได้จากหลวงพ่อพิงค์บางประกอบมา
โอ้โห
หลวงพ่อพิงค์หลวงพ่อมันสืบทอดกันมานานมาก
ครับ
แล้วคนเนี้ยได้มาเรื่อยๆ
ครับ
คือมันตกทอดกันมาเรื่อยๆตกทอดกันมาเรื่อยๆมันก็เลยกลายเป็นว่า
ครับ
เป็นสมบัติที่ ส่วนใหญ่เนี่ยคนสร้างพระโม้ใส่นิดเดียวเองแล้วโม้เลย
โมเลยว่าใส่เต็ม
แล้วก็เคยโดนโจมตีว่าใส่จริงใส่ไปนิดเดียวมันให้ผลว่าเหมือนน้ำอ่ะ
อ๋อ
เอาหยดลงไปในน้ำก็เป็นน้ำทั้งหมด
มันก็ละลายหมด
แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่เพราะมันต้องเอามารีดเป็นแผ่นแล้วลงยัน
ต้องลงยันด้วย
รีดเป็นแผ่นแล้วลงยันและที่สำคัญคือ เวลาทำการพุทธาภิเษกคนต้องรู้เคล็ด ต้องปลุกเสกในหน้าที่มันเป็นตัว
หมายความว่าไง
หน้าที่มันก็หน้าที่มันออกมาจากไข่
อาจารย์งี้อย่างแมงปอเนี่ยอาจารย์สร้างปีไหนครับอาจารย์
สร้างปีที่แล้วปลายปี
ปีที่แล้วปลายอ๋อปลายปีแต่ก็ปลุกเสกตามเรื่องทุกอย่างครบตามตำรา
ปลายปี ตามตำรามาเรื่อยๆทำมาตามตำราเรื่อยๆแล้วก็
อืม อืม
จนมั่นใจแล้วเนี่ย คือเอาแพ้เกจิอาจารย์เสกหลายคนไม่มีใครกล้าเสกอ่ะ
ฮะขนาดนั้นเลยอาจารย์
เขากลัวไงเขาเห็นจากอาจารย์ทองไง
อืม
หลายคนกลัวแล้วก็บอกไม่เป็นไรเราเสกเองแล้วเรามั่นใจที่สุดแล้ว
อาจารย์ผมถามหน่อยอย่างอาจารย์ทองโดนเข้าตัวมันเป็นยังไงอาการเป็นยังไงอ่ะ
เกิดก็มันจะเป็นเสียงเหมือนแมลงปอบินในหูตลอดเวลา
คืออาจารย์ทองได้ยินอย่างนี้เหรออาจารย์
ได้ยิน เป็นได้ยินในหูแล้วก็ท่านชราแล้วไงแก่แล้ว
ครับครับ
เวลาจะนอนแล้วได้ยินเสียงเหมือนแมลงวันปิ๊บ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 สะดุ้งตื่น
นอนไม่หลับ อืม
สุขภาพก็เสีย
แล้วอาจารย์ทองก็เลยให้ไปเรียกอาจารย์แขกมาครับ
อาจารย์ทองก็เลยให้เราเรียกมาช่วยแก้วิชานี้
อืม
จนท่าน
หาย
หาย เป็นคนเดียวคนไปแก้ถ้าเป็นสิบสิบคนแล้วไม่มีใครทำได้
อ๋อ คือก่อนหน้าที่อาจารย์แขกไปแค่มีคนไปแก้เรา
มีคนอาสาไปแก้เป็น10 คนเลย
ไม่หาย
ไม่หาย บางคนหนักกว่าเดิมด้วย
อืม
เพราะเหมือนกับแค่รู้วิธีการเรียกแต่ไม่มีรู้วิธีการทำลาย
แล้ววิชานี้อาจารย์เรียนมันอ่านอย่างอาจารย์
นานแล้วตั้งแต่อาจารย์ทองยังอยู่นู่น
แต่แล้วอาจารย์เคยลองเหรอว่าพุทธคุณมันเกี่ยวกับเงินทอง
ก็เราทำแล้วไง เราเคยสร้างแล้วครั้งหนึ่งที่เราให้ดูรูปเมื่อกี้นี้
ที่เรียกนั่นคืออาจารย์เรียกเอาของกลับมา
ก็นั่นอันนั้นคือทำแมลงปอเลยทำเหมือนอาจารย์ทองเลย ทำแมลงปอเหมือนอาจารย์ทองเลยทำขึ้นมาเลย
อืม อืมอ๋อครับ
แล้วก็ เรียก ก็ให้คนเอาไปใช้นะ
แล้วอย่าง
มีประสบการณ์เยอะมากตอนนั้น
อาจารย์แล้วอย่างแมงปอเนี่ยควรจะห้อยคอแขวนเอว
ได้หมดพกติดตัวไว้เนี่ยจะใส่พวงกุญแจก็ได้แขวนคอก็ได้ ทำเป็นแหวนก็ได้นะ
ทำเป็นแบบอ๋อแหวนแมงปอเออ
สวยดีนี่ทำเป็นแหวนก็สวยดี นี่ทำเป็นแหวนก็ได้เห็นไหม
อืมอืมแปลกดี
แล้วก็ทำเป็นแหวนก็ได้
เออ
แต่ทำเป็นกำไลก็ได้
เออเออ
มันได้หมดอ่ะเพราะว่าจริงๆแล้วนี่มันเป็นงานจิวเวลรี่เลย
อันนี้ก็งานจิวเวลรี่เหมือนกัน
บนปีกวันนี้ลงยันอยู่4 ตัว
อ๋อมียันเนี่ยอาจารย์
มียันแล้วเดี๋ยวเราตอกเลขตอกโค้ด
อันนี้ตอกเลขตอกโค้ดด้วย
ใช่ตอกเลขรันเลขรันโค้ดจำนวนการสร้างเราทำทั้งหมด 3,500 ตัว
แม่อาจารย์ 3,500 ตัวให้มา300โธ
พอละ
่
เพราะว่าเราไปออกที่อื่นแพงกว่านี้เยอะ
กระซิบหน่อยอาจารย์ที่อื่นประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ตัว 3,000
โอ้โห
<laughs> ในรายการได้เปรียบที่สุดราคาถูกที่สุดแล้ว1,000 เดียว เราไปออกที่อื่น 3,000
โอ้โห
เราไปออกที่อื่นตัว 3,000 นะ เพราะฉะนั้นใครไม่เช่า
ไม่ว่า
ก็ไปรอเอา
ไปรอเอา
ไปรอเอา ใครไม่เช่าก็ไปรอเอาไปรอเช่าแพงตัว
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ